ยืนเรียงเลย กางเกงอะไรของมึงเนี่ยโอ้ย อยู่แถวไหนครับอยู่แถวไหน
ได้สุรินทร์ศรีสะเกษ
ไอ้สุรินทร์ศรีสะเกษไม่อยู่อยู่กรุงเทพอยู่แถวไหน
คือเด็กมาหอดพี่คือเด็กมาหอดพี่
สุรินทร์ครับ
อยู่ฮะ
คือเด็กมาหอดในกรุงเทพ
กูถามผิดบอกคือได้มากรุงเทพอ่ะคือได้มากรุงเทพ
อ๋อมาเรียนครับ
เรียนเรียนอหย่างครับ
เรียนรัฐศาสตร์
อ๋อ
รัฐศาสตร์เขาแต่งตัวเนี่ย
รัฐศาสตร์ มึง น่าสิเรียนเกษตรเองใช่
อันนี้ สีกสีกเองกันมาฮะ
อันนี้เฮ็ดจังไหนครับส่งกรรมกรรมวิธีตัดในการเฮ็ดส่งนี่เฮ็ดจังไหนครับบอกบอกพ่อแม่พี่น้องให้ฟังนะ
มีบ้างบ้าง
ก็คือผมมีขันผมมีตอนเลย
โอ้สับสับน่าใช้มากเลยกีก
กีบ
กีก
โอ้ยบ้านนอกเอ้ยกีบพะนะ นี่ได้ดูไทบ้านเดอะซีรีส์หรือยังเนี่ย
เรื่องครับ
อ๋อเบิ่งจากรอบครับผม
รอบเดียวครับ
อืม เอาเอาอยากหู้แม่กูถามกูถามกูผิดปะเนี่ยอยากหู้นะเบิ่งรอบเดียวมันมาอ่ะโอเคครับเชิญครับไปล้างที่ครับผม
ในเมื่อเขาได้ขึ้นมาแล้ว
อหย่างกูได้ว่าจะให้แม่ เอิ้นคือมาถามซื้อๆว่าส่งเฮ็ดจังไหนเออ
ก็ส่งส่ง
เอาให้เขาแม่เอาเสียให้เขาแม่
เออไม่ไม่ก่อนก่อนไป
ก่อนไปถามคำถาม
แฟนพันธุ์แท้เออแฟนพันธุ์แท้เราก็ต้องถามคำถาม
ถามคำถาม ถามคำถามเลยครับฝรั่ง
พี่
โอ้ย
นะครับผมอ่ะคำถามครับ
ครับผม
มีอยู่อ่ะในเมื่อมันต่อจากอะไรนะ status คือทีม
เออ
นักร้อง
ครับ
แต่ไม่ตาย อายุซ้ำไหน
อ๋อ
อันนี้แจกเสื้อใช่ไหมคะ
แจกครับ
อ่าโอเค
ตอบเลยผมว่าแฟนเป็นแฟนมันแท้เขาต้องตอบได้แหละ ตอบได้ไหมครับอ่ะตอบบ่อยพนมไพรอายุจักปีครับ
สามสองครับ
โอ้โห ปรบมือเลยครับผม
คุณคือแฟนพันธุ์แท้
โอ้โห
โอ้สุดยอดดีๆเอาเสือไปเลย
กูถามอีเลียงมึงอยากอายแขกวะเนี่ยฮะ
สุดยอดดีๆครับ
โอ้โห
ผมมีอีกคำถามหนึ่ง
ร้านกูกระตอบได้บางนึงเนี่ยแต่ซิมมันเนี่ย
เหลืออีกสองตัวอ่ะคุณ
เอาเลยสองตัวสองตัวเชิญครับ
กับเชิญเลยค่ะ
ผมอยากจะถามว่า
ครับ
นายทุนเป็นคนจังหวัดไหนครับ
โอ้โหเอาแล้วเอาใจนายทุนแล้วครับอ่า
โอ้โหยกแล้วยกแล้ว
อ่ะ ตอบเลยครับผม โอ้โห ชื่อยังครับ
เราซื้อหยังครับ
เอาผมเป็นไปถามอำเภอ
ซื้อหยัง
มานี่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 แล้วออกมานี่
เราอยู่หนีน้ำตอบดีๆเด้อตอบดีๆเด้อ
เออแล้วตอบมานี่ เออ มานี่คือมานี่ นายทุนอยู่จังหวัดไหนก่อน อยู่จังหวัดไหน
ว่ามา
กูถามว่านายทุน ก็ได้อยากรู้เรื่องมึงเลยนะ หยุดนายทุนอยู่
ศรีสะเกษ
เราซื้อว่าอย่าง
โอ้ยกูว่ามึงจบ
เอาเอาตอบครับผม
สิริพงษ์อาภาสกุลเกียรติคุณ
มึงก็ตื่นไปเล่าไรเลย
เฮียขอโทษเลยนะเมื่อกี้
เยี่ยมขอโทษ
อ่ะตบมือให้เฮียนะครับเฮียอยู่นี่ครับผมเฮีย
เอาตบมือตบมือ ครับเฮียโต้งครับผม
ให้ให้เอาให้ให้เฮียหน่อยนะ
แต่ผมมีเฮียตรงกับผมมีหนังเรื่องนี้
ครับผม
แต่ผมมีเฮียตรงกับผมมีหนังเรื่อง
เฮียโต้งสิริพงษ์อัครสกุลเกียรตินะครับ
ครับผมนายกอบต โอเค
ฮะ ก็ให้เสื้อเขาไปสิ
เออก็ให้
เออโอเคครับผมโอ้โห
ขอบคุณมากค่ะอ่าคำถามสุดท้ายค่ะคนสวยเลย
มีใครรู้จักน้องคนนี้ไหมครับ หน้าเจ้าเป็นตะรู้จักยิ่งย่งไอ้สันได้ ฮะ
นี่นี่แฟนคลับอยู่
อ๋อรู้จักอยู่
แฟนคลับคนนี้
อ๋อ
อ่ะเอาขึ้นไหมขึ้นไหมเอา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 คนนี้นะ
พวกเขาน่ะเขาถ่ายต่างเวที
อะไรเอาทำไม อ๋อเขายกมือแต่รอบแรกแล้วโอ้โห
นี่เขานี่เรา
เขาแฟนคลับอ่า
รอตอบเลยรอตอบ ดารามาเพิ่งจะถึงหน้าอยู่
หน้าตาเรียกแขกมากอะมึงอะ ชื่ออะไรครับผม
เขาก็น่ารัก
อาคิดครับ
อะไรนะ โอ้โห
อาทิตย์
นายมันจะซื้อสมหมายเหมือนกัน บักเหลิมเหมือนกัน
ประทีปประทีป
เออประทีปเหมือนกัน
พี่ต้า
เชื่อครับ
เขาน่ารักกว่าพี่ต้าอีก
โอ้โห
มาเจ็บ
โอ้ยโคตรเจ็บ
หูศูนย์เลยวะ
ชาคริตครับวันนี้จะทำอะไรให้เรากินครับผม
ลำก่อย
โอ้โห อ่ะครับเอาขึ้นมาทำไมเนี่ยพี่
ให้ให้แฟนคลับเขาถามคำถามค่ะ
อ๋อ
เขาจะ
อ๋อ
เขาจะเอาเรื่องเขาจะเอาเรื่องรำคาญเขาแหละ
อ๋อ อากิโนถามคำถามครับ
อ่ะนึกนึกนึก
เป็นคำถามที่ดีนะผมว่า
เป็นคำถามที่ตอบยากมาก
โอเคครับ
ใน